สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธวันนี้ขอนำเข้าสู่เรื่องราวเกี่ยวกับการถอดจิต ประสบการณ์นอกกายเนื้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เข้ามาแล้วฝากสาธุชนทุกท่าน กดติดตาม ถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ การถอดจิตนั้นจริงๆใครก็ทำได้จริงหรือไม่ ถ้ามีการฝึกที่ดี เพราะตามปกติจิตกับกายก็เป็นคนละส่วนกัน แต่ว่าอยู่ด้วยกัน เมื่อมีการฝึกจิต ก็จะแยกจากกายได้ การถอดจิตทำได้สามวิธี วิธีแรกเกิดจากการฝึกสมาธิ ซึ่งไม่ได้จำกัดว่าสมาธิระดับไหน จะได้ฌานระดับไหน อย่าไปใส่ใจเลย เมื่อเป็นสมาธิและสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวย จิตก็พร้อมจะถอดเอง สำคัญอยู่ว่าเวลาที่ทำสมาธิ อย่านึกว่าจะถอดจิต เพราะความอยากเป็นกิเลส ไม่สามารถทำได้ แต่วิธีที่ดีที่สุดก็คืออธิษฐานก่อนทำสมาธิ แล้วทำไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องสนใจคำอธิษฐาน เมื่อถึงเวลาที่จิตสงบ จิตกับกายจะแยกออกจากกันได้โดยอัตโนมัติ วิธีที่สอง เกิดจากผู้ที่ปฏิบัติสมาธิ วิปัสสนากรรมฐานมานาน มีพลังงานมาก และเคยถอดจิตได้ เป็นผู้ดึงกายทิพย์ของคนอื่นหรือลูกศิษย์ออกไป เพื่อเป็นการศึกษา ปัจจุบันนี้มีคนทำได้ แต่มักไม่ทำให้ใครเห็น นอกจากจำเป็นเท่านั้น ส่วนวิธีสุดท้ายเกิดจากภาวะอัตโนมัติ คือออกไปเองโดยไม่ได้กำหนดว่าจะถอดจิต การถอดจิตกับการส่งจิตไปนั้นคนละอย่างแต่คล้ายกัน การที่ไปเห็นโน่นเห็นนี่ หรือเดินทางไปที่โน่นที่นี่นั้น บางทีก็ไม่ใช่การถอดจิต แต่เป็นการส่งจิตไปเท่านั้น คือกายทิพย์ไม่ได้ออกไปจริงๆ เพียงแต่คิดเท่านั้นเอง แบบนี้สังเกตง่ายว่ามักจะเห็นในที่ที่เคยไป หรือเห็นในที่ที่เคยได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับสถานที่ที่ไปมาก่อน และที่สังเกตได้ง่ายก็คือ เมื่อถอดกายทิพย์ได้แล้ว ต้องมองเห็นร่างของตัวเองด้วยทุกครั้ง การถอดจิตมีผลดีคือ ได้รู้สภาวะของจิต เป็นการยืนยันสนับสนุนว่าจิตกับกายเป็นคนละส่วนกัน แต่อยู่ร่วมกัน ได้รู้ได้เห็น ได้สัมผัสในโลกที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ได้รู้เรื่องราวของชาติที่แล้ว ชาติหน้า และผลในการเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ใช้เวลาได้รับทุกขเวทนา เช่น เจ็บปวดมากๆ เวลาไม่สบาย หรือเป็นโรครุนแรง ก็ถอดจิตไป เพื่อจะไม่ต้องรับความทุกข์นั้น และข้อดีข้อสุดท้ายนั้นเกิดขึ้นก่อนตาย สามารถถอดกายทิพย์ไปยังภพภูมิที่ดีก่อน เช่นสวรรค์ โดยไม่ต้องรอคำตัดสิน แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ต้องมารับกรรมชั่วที่เคยทำ แต่สามารถเลือกไปยังภพภูมิที่ดีก่อน เมื่อหมดบุญก็ตกนรกได้ เพราะถึงจะถอดจิตถอดกายทิพย์ได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะหนีกรรมได้ และข้อเสียหรือผลเสียของการถอดจิตก็คือ หนึ่ง สร้างความงมงายให้เกิดขึ้นในจิต เช่น ไปพบสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่สวยงาม ก็จะเกิดการยึดติด ทำให้ลุ่มหลงงมงาย จิตไม่ได้รับการพัฒนา ข้อที่สอง เวลาที่ถอดจิตนั้น ร่างกายจะว่างเปล่า แต่ยังคงทำงานอยู่ เพราะฉะนั้น พลังงานอื่นที่สามารถเข้ามาครอบครองร่างกายที่ว่างเปล่านั้นได้ เมื่อจิตที่ถอดออกไปแล้วจะเข้ามาก็เข้ามาไม่ได้ เพราะร่างกายมีจิตคนอื่นครอบครองอยู่แล้ว การไล่ออกเป็นเรื่องยาก ผลเสียข้อที่สาม ร่างที่จิตได้ถูกถอดออกไปแล้ว จะต้องคงอยู่ในลักษณะเดิม ไม่สามารถเคลื่อนย้ายหรือเปลี่ยนอิริยาบถได้ แม้แต่เสี้ยวขององศา มิฉะนั้นจิตจะไม่สามารถเข้าได้ เพราะออกไปอย่างไรก็ต้องเข้ามาในลักษณะนั้นอย่างเดิมๆ ผลเสียข้อที่สี่ ถ้าไปพบเห็นสิ่งที่ไม่ดี เช่น ไปพบคนรักของตนเองมีคนอื่นอยู่ หรือไปพบภาพที่ทำให้ไม่สบายใจ เพราะปกติ ไม่เคยเจอภาพแบบนี้ ก็จะทำให้จิตใจห่อเหี่ยว หรือเสียใจ หรือมาก บางรายอาจจะเป็นบ้าได้ และผลเสียข้อสุดท้าย ในขณะที่จิตออกไปนั้น จิตจะมีค่าเท่ากับพลังงานอย่างหนึ่ง ถ้าไปเจอพลังงานที่มีอำนาจมากกว่า ก็จะถูกดูดหรือควบคุมได้ โอกาสที่จะกลับเข้าร่างได้นั้นก็น้อยมาก ก่อนที่จะมีการฝึกถอดจิตนั้น ตั้งคำถามถามตัวเองก่อนว่า อยากถอดจิต ถอดกายทิพย์ไปเพื่อประโยชน์อะไร ถ้ายังหาคำตอบไม่ได้ ก็อย่าเพิ่งฝึก เพราะไม่ชำนาญจริง มีอันตรายมากกว่าจริงๆ เรื่องราวเกี่ยวกับการถอดจิต ประสบการณ์นอกกายเนื้อ นับเป็นหนึ่งในแปดของศาสตร์วิชาทางพระพุทธศาสนา ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ คัดมาจากเว็บไซต์พลังจิต ก่อนจากกันไป ฝากสาธุชนทุกท่าน กดถูกใจ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง